ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ก็มีโอกาส ไปพบไปเยี่ยม ผู้สูงวัย นะกัลยาณมิตรกันนะก็ทำให้ ได้มีโอกาสน้อมพิจารณาชีวิตกันไปด้วย ก็มีโอกาสที่ดีที่มีโอกาส ได้เยี่ยม ได้ถามแต่ละทุกข์สุขดิบกัน การเจ็บไข้ไม่สบายเป็นเรื่อง เป้าหมายของชีวิต ทุกคนต้องมีโอกาส เข้าสู่การเจ็บป่วยหรือสูงวัย วันนี้ในฐานะที่เรา เป็นพุทธบริษัทในพระรัตนตรัย ก็ประกอบไปด้วยวิธีการเรียนรู้เรื่องชีวิต เรียนรู้เรื่องการพัฒนาใจกัน ทำให้เราได้เห็นเหมือนกันถ้าเราเข้าสู่สูงวัย การที่เราจะแก้ไขตัวเองนั้น ก็แทบจะหมดโอกาส ไปเสียเลย แต่ถ้าเรา จะวางตัววางตนของเรา ก่อนที่เราจะสูงวัยนั้น ควรจะต้องปฏิบัติตนกันอย่างไร จะทำให้ชีวิตสูงวัยนั้น มีกำลังใจที่มั่นคงได้ ได้มีโอกาสพบปะเยี่ยมเยียนนะหลายท่านเหมือนกันผู้สูงวัย ซึ่งไม่สามารถที่จะทำการช่วยเหลือตัวเองได้ นั่นหมายถึงโอกาสอันดี ก็หมดไปการที่เรา จะสร้างประสบการณ์ชีวิต ให้มีแนวทางของชีวิตมีที่พึ่งทางใจนั้น เราต้องค้นคว้าแล้วก็มีการเรียนรู้เรื่องสัจธรรมของชีวิต นะหลายๆแนวทางด้วยกัน แต่ในพระรัตนตรัยท่านมีโอกาสแสดง ผลของการใช้ชีวิตให้เราได้น้อมดูเหมือนกัน ครูบาอาจารย์หนึ่งท่าน ใช้ชีวิตของท่านด้วยความมั่นอกมั่นใจ และเป็นผู้ให้อย่างสมบูรณ์ ด้วยเหตุการณ์ที่เป็นผู้ให้ กำลังใจก็จะเพิ่มขึ้น การที่เป็นผู้ที่ทรงศีลรักษาศีลก็ทำให้ สะสมไปด้วยคุณธรรมความดี พอการสั่งสมความดี ก็ทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข แต่ผลจากการกระทำอันยิ่งใหญ่ในพระรัตนตรัยนั้น ก็จะต้องมีโอกาสเรียนรู้เรื่อง สมาธิ ปัญญาไปด้วย จึงต้องมีโอกาสทบทวนนะบอกกล่าว หมู่ญาติลูกหลานของเรา ถ้าจะฝึกฝนกำลังใจ ให้มีที่พึ่งนั้นจะต้องเรียนรู้ตั้งแต่ก่อนจะถึงสูงวัย เราจะมีโอกาสเรียนรู้ทั้งหน้าที่การครองเรือน และทั้งหน้าที่การงานพร้อมทั้งมีกิจกรรม ต่างๆนะต่อ เด็กๆต่อผู้ใหญ่ต่อผู้สูงวัย และต่อคณะกัลยาณมิตรของเรา เพื่อจะทำให้วิถีของเรานั้น สืบทอดไปด้วย นะสังคมที่เราคุ้นเคยกัน ชีวิตบั้นปลายหรือสูงวัยนั้น ถ้าหมดกำลังใจ เราจะเห็นว่าการที่เรา จะหลับนอนจะรับประทานอาหาร จะมีความหวัง ที่เป็นที่พึ่งของตนนั้น น้อยมากถ้าเราไม่ได้ฝึกฝน สร้างเหตุไว้ตั้งแต่ต้น พวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสน้อม นะคำว่าน้อมในพระธรรมคำสอน ก็ต้องหยิบมาพูดจากันว่าทำไมต้องน้อม การน้อมหมายถึงการระลึกหมายถึงการฝึกสติ นะอยู่สม่ำเสมอในเรื่อง คุณธรรมความดีต่างๆคุณธรรมนั้นจะประกอบไปด้วยจิตสำนึก และการระลึกระวังตนของเรา เป็นเบื้องต้นถ้าหากว่าเราจะสร้างความมั่นใจ ในพระธรรมคำสอนเราต้องพิจารณา ทุกข์ พิจารณาเหตุของความเป็นทุกข์ นะจะเห็นทุกข์ดับลงไป นั่นหมายถึงเรามีหนทางการเดินของเรา แต่นี้ทำไมต้องย้ำเรื่อง การน้อมหาตน การน้อมหาตนนั้นหมายถึงนำใจของเรา เข้าไปเรียนรู้ตัวเองด้วยความไม่เที่ยงต่างๆนานาของเรา ชีวิตพวกเราแต่ละคนไม่ได้แตกต่างกันในเรื่องการดำเนินชีวิต เยาว์วัยท่ามกลางถึงสูงวัย แต่จะไม่เหมือนกันก็ในเรื่อง เอ่อสถานที่การประกอบใช้ชีวิตประจำวันกันเท่านั้นเอง แต่ด้วยความเป็นจริงมนุษย์ ต้องกินต้องอยู่ ต้องมีความเจริญเติบโตแล้วก็มีการงาน มีการครองเรือนมีการใช้ชีวิตสังคมร่วมกัน เหตุสำคัญอย่างยิ่งที่เรา ได้มีโอกาส พูดจากันเพราะเหตุว่าผู้พูดเองนั้น ก็มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนนะผู้หลักผู้ใหญ่สูงวัย เพราะท่านมี วาระสุดท้ายของชีวิต เหมือนกัน ผ่านอายุเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปนั่นหมายถึงสูงวัย วันต่อวัน นะจะบอกกฎเกณฑ์ว่าเราจะเหลือมากเหลือน้อยเราคง ไม่ควรประมาทที่เราจะตั้งความหวังเหลืออีกเท่านั้นเท่านี้ ปีในชีวิตเรา แต่เราสร้างการน้อมหาตนและก็ประพฤติปฏิบัติพัฒนาใจ ให้เหนือกับชีวิต ที่เราสูงวัย ก็มือที่พึ่งของเรา นะก็เรียกฝึกภาวนาพิจารณาสังขารไม่เที่ยง พิจารณาจิตใจไม่เที่ยงหวั่นไหว ไปตามกระแสแห่งกระแสโลก แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราได้พิจารณา หน้าที่ต่างๆแล้ว ก็ทำให้เราเปิดใจ นะเปิดการกระทำของเรา ที่จะสร้างประโยชน์ให้เกิดกับตนเกิดกับสังคม ด้วยความพอดีอีกด้วย พวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสได้ฝึกฝนกันมาตั้งแต่เยาว์วัย ก็เป็นผลที่ดีสืบเนื่องถึงท่ามกลาง และพอถึงบั้นปลายเราก็จะเห็นเหมือนกันว่าชีวิตผู้ที่ฝึกฝนอบรม สร้างสังคมเป็นสัมมาทิฏฐินั้น ก็ถือว่าเป็นเส้นทางแห่งมีหมู่คณะกัลยาณมิตรพอสมควร และสามารถเป็นกำลังอันยิ่งใหญ่ที่จะเข้าถึงการเป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้อภัยให้การสงเคราะห์ ให้การพัฒนาตนจนสามารถเรียนรู้เรื่องหลักเกณฑ์ ของสัจธรรมต่างๆกันได้ พวกเรา ที่มีโอกาสน้อมพระธรรมคำสอน ก็ทำให้มีโอกาส พิจารณาทุกวัน จะเป็นตอนเช้า ตอนเย็น ตอนที่เราเรียนรู้หน้าที่การงาน นี่เราก็มีโอกาสเรียนรู้เรื่องแรงสัมผัสต่างๆตาหูจมูกลิ้นกายของเรา ถ้าเรามีโอกาสได้เรียน ได้ศึกษาพัฒนากุศลบารมีแล้ว เราก็จะเป็นผู้ที่ส่วนหนึ่งเป็นผู้ที่ไม่ประมาทชีวิต ของเรา ชีวิตนั้นไม่เที่ยงนะทุกอย่างก็เป็นเรื่องที่เราก็น้อมดูตัวเองกัน จะเห็นว่าเราจะมีการ วิทยาศาสตร์ตกแต่งหรือคุณหมอมีความชำนาญ ในการตกแต่งรูปพรรณสันฐานต่างๆก็ตาม แต่สิ่งที่เราได้เห็นกันก็คือสิ่งที่เสื่อมไปตามความเป็นจริงนั้น ก็คือฟันแท้ กระดูกผิวหนัง นะขนต่างๆเล็บเราก็ยังเปลี่ยน เพราะฉะนั้นผมขนเล็บฟันหนังเป็นเรื่องที่เราต้องน้อม ดูตัวเองเหมือนกัน การที่เราน้อมดูตัวเองนั้น เป็นเรื่องที่เรากำลังพัฒนาใจ เพื่อเข้าถึงกระแสแห่งความจริงของเรา อันนี้ก็เป็นเรื่องต้องน้อมสังเกตเหมือนกัน ว่าวิถีชีวิตของพวกเรานั้น มีอุปสรรคอย่างไร ตอนบั้นปลายชีวิตหรือสูงวัยนั้น เท่าที่เราได้พูดจากันในประสบการณ์ชีวิตผู้ที่ล้มหายตายจาก จะเป็นชั่วครั้งชั่วคราวก็ตาม หรือจะเป็นถาวรก็ตามนั้น เราได้มีโอกาสปรึกษากัน มนุษย์เราถ้าหากว่าไม่มี โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนแล้ว เราก็จะพัฒนาใจด้วยสมาธิปัญญา และประกอบไปด้วยการสมาทานศีลเอาไว้เป็นเบื้องต้นเสียก่อน พอเรามีกิจกรรมต่างๆก็เป็นเครื่องตักเตือนตัวเราเองเหมือนกัน ว่าเราจะทำอย่างไรให้เรานั้นมีความพอดีกับตัวเราเองได้ สำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีการ เปลี่ยนรูปร่างกายเพราะคนเรา จะได้ไม่ต้องมีโอกาส ขุ่นเคือง หรือแข่งขันกัน ทีนี้ทำไมต้องชักชวนลูกหลานของเรา เพื่อที่เป็นเยาวชนนั้น เรียนรู้หลักเกณฑ์ของพระธรรมคำสอนนั้น เพื่อจะให้มีความมั่นใจในเป็นผู้สูงวัยในภายภาคหน้าของตน นั่นหมายถึงคุณประโยชน์อย่างแน่นอนตามประสบการณ์ชีวิตของผู้พูดเอง ก็มีโอกาสระลึกสิ่งที่เป็นจริงเหมือนกัน แต่สิ่งที่เป็นจริงต่างๆก็เป็นกลอุบาย ให้เราหลงไปสู่กระแสแห่งความเป็นจริงนั้น ตรงไหนบ้างอะไรบ้าง นะถ้าหากว่าเราไม่มีโอกาสพิจารณา นะว่า สิ่งต่างๆนั้นมีความไม่เที่ยง ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ถ้าไม่ไม่มีโอกาสพิจารณาธรรมอย่างนี้ การเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมนั้น ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงได้เช่นกัน การที่เราจะให้ใจของเราอ่อนตัวนะแล้วก็สลดสังเวชนั้น จำเป็นเหลือเกิน ที่เราจะต้องน้อม หาความรู้สึกของเราอยู่สม่ำเสมอเหมือนกัน การที่เราน้อมตามดูความรู้สึกนั้นนั่นหมายถึงเราประพฤติปฏิบัติในพระธรรมคำสอน ไปเสียแล้วด้วยซ้ำไป เพราะเหตุว่าการที่ เรานั้นฝึกตามพระธรรมคำสอน ให้ถือศีลนั้น เราจะเป็นผู้ที่ มีช่องทาง ของการประพฤติปฏิบัติพระธรรมคำสอนอีกด้วย เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งทีเดียว ซึ่งเราจะต้องมาเรียนรู้กัน ในวิถีของสัจธรรมในความเป็นจริงของชีวิต ยามเย็นๆยามค่ำเราก็มีโอกาส นะไหว้พระสวดมนต์กัน และเจริญกรรมฐานกัน จำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องมีการฝึกทุกวันเพื่อให้เกิดความชิน เราจะได้ไม่ไหลไปสู่กระแสทางโลก จนเรานั้นหมดโอกาส ที่จะใช้ชีวิตในกระแสโลก ไปได้อีกด้วย เพราะนั้นพวกเรานะต้องตักเตือนกัน ว่าทำไมชีวิตนั้นจึงไม่เที่ยง เหตุที่ไม่เที่ยงเพราะต้องมีสภาพการเปลี่ยนแปลง และก็วนเวียนไปสู่เหตุปัจจัยภายนอกกันมาก พอสมควร ทีนี้ ทำอย่างไรนะเราจะต้อง มีการฝึกอบรมตนไม่ให้บั้นปลายชีวิตเสียหายเสียก่อน นะเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้อง นำนะเข้ามาสู่ส่วนกลางต่างๆ เพื่อจะให้รู้ว่าพระธรรมคำสอนนั้น มีการสมาทานศีลมีการให้ทาน มีการสู่เกื้อกูลต่างๆซึ่งกันและกันนั้น นั่นเป็นผลดีอย่างยิ่งในการที่จะน้อมถวายแก่พระคุณเจ้า นะเพื่อจะได้เกิด ประโยชน์เครื่องระลึกเครื่องอยู่ของเรา ความจริงมนุษย์ทั้งหลายนะใช้ชีวิตกันแต่ละวันเดือนปีนั้น เราจะมุ่งหน้าสู่สิ่งที่เป็นภายนอก กันมากกว่าการน้อมหรือการมอบ เข้าถึงภายในตนเองนั้น แสนยากเหลือเกิน เพราะมนุษย์เราจำเป็นที่จะต้องดิ้นรนขนขวายไปด้วยเหตุของปัจจัยสี่ต่างๆยืนเดินนั่งนอน ก็เป็นการฝึกอบรมตน แต่ถ้าเราจะต้องประกอบสัมมาชีพด้วยความขยันหมั่นเพียร นั่นหมายถึงเรามีโอกาสมีจังหวะ <coughs> ที่เราสามารถจะกระทำตนของเรา ให้มีจิตใจที่กล้าหาญมั่นคงไม่หวั่นไหว กับชีวิตผู้สูงวัยนะที่จะต้องรอคอยลูกหลาน จะมาหรือไม่ เราไม่ต้องไปเก็บความทุกข์ ต่างๆเหล่านี้ เอาไว้ในใจของเรา จนเรานั้นไม่สามารถจะเปิด นะซุ้มภายในของเรา อีกด้วย นะเพราะฉะนั้นพวกเรา เป็นผู้ที่สำคัญอย่างยิ่งทีเดียว ที่จะต้องมีการน้อมนะเรื่องราวต่างๆเล่าสู่กันฟังนะความไม่เที่ยง นะนั่ง รถไปเยี่ยมผู้ป่วยวันนี้ เราก็จะเห็นนะตอนนั่งตอนเช้าก็ยังอากาศรถลาก็เย็นสบาย นะตอนนี้ช่วงที่เรา นะยามเที่ยงยามบ่าย เอ๊ะทำไม การที่เราต้อง ใช้ชีวิตความไม่เที่ยงในภายนอกก็คือรถนั้น ไม่สามารถจะใช้ air condition ได้ เนื่องจาก ทุกอย่างไม่เที่ยงไม่สามารถที่จะบอกว่า เราได้กระทำแล้ว วันที่ผ่านมา แต่วันที่ผ่านมานั้นนะ ก็ตรวจสอบกันทั่วไป แต่การตรวจสอบนั้นเราซึ่งเป็นผู้บริโภค เราก็อย่าไป ใช้อารมณ์ ใช้สิ่งที่การประทุษร้ายกัน ก็จะทำให้เราสามารถผ่านพ้นเหตุต่างๆไปได้ด้วยดีอีกด้วย มนุษย์เราเนี่ยถ้ามีการฝึกเราก็จะรู้เหมือนกัน ว่ากัลยาณมิตรนั้นก็ฝึกอบรมตนกัน เพื่อจะสร้างความพร้อมให้ชีวิตสร้างประโยชน์ณปัจจุบันกาล ก็คือเรื่องสิ่งที่ที่ได้มีโอกาสน้อม การดูแลซึ่งกันและกัน สำคัญอย่างมากทีเดียวถ้าเรา ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยน กิจกรรมต่างๆถ้าเรามีโอกาสกระทำแล้วนั่นหมายถึงเรา เขาเรียกสร้างกัลยาณมิตรกันอีกด้วย พวกเราทั้งหลายที่ มีกิจกรรมณปัจจุบันนี้ก่อนออกพรรษาเนี่ยก็จะมีการตระเตรียม การเรื่องการพัฒนาใจ ในการกระทำกายวาจาใจของเรากัน จึงต้องมีการระมัดระวังในการที่ใช้กายวาจาใจของเรา ว่าสิ่งเหล่านี้ เรายัง เข้าใจหรือไม่ว่าทำไมต้องมีกำลังใจ อันแท้จริงนั้น จะต้องสั่งสมไปด้วยความคุ้นเคยซึ่งกันและกันอีกด้วย นะเพราะฉะนั้นกำลังใจนั้นเป็นเรื่องสำคัญ เราจำเป็นต้องฝึกฝนอบรมตน เพื่อจะให้มีกระแสแห่งพระธรรมคำสอน แล้วก็มีการวางใจพอสมควรเมื่อวันหนึ่งวันใด เราหมดเวลาของชีวิตเรา นะถ้ามีโอกาสเนี่ย เราก็จะสามารถนะพิสูจน์ ตัวตนของเราว่าเรานั้นได้มีโอกาสสั่งสมไปด้วยสัมมาสมาธิ พร้อมทั้งเจริญด้วย สติปัฏฐาน กันบ้างหรือไม่ ถ้าเราได้มีโอกาสพิจารณา นั่นหมายถึงเรา กำลังผู้ที่มีความเจริญ เพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้การที่เรา ออกกำลังกายหรือพัฒนากายนั้น ก็เป็นเรื่องที่เราต้องมีสติตามรู้ แต่เราออกเราไม่ตามรู้ ก็ทำให้เรา เผลอตัวเผลอตนไปสู่เหตุปัจจัยภายนอกกันได้เหมือนกัน นะเพราะนั้นพวกเราถ้ามีโอกาสอันดีแล้ว เราก็ควรที่จะใช้การพิจารณาธรรม เป็นกิจวัตรประจำวัน ก็ทำให้เราสามารถเรียนรู้ ได้เกิดความคล่องตัวอีกด้วย นะเพราะนั้นเล่าสู่กันฟัง ชีวิตผู้สูงวัย จะวางตนนะอย่างไรกันดี ก็พอคร่าวๆไว้เราก็ต้องอาศัยหลักพระธรรมนั้น ฝึกอบรมตนเสียเลย ไม่ต้องรอให้ เนิ่นนาน นะก็พอสมควรกับเวลา ขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณ งามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ